จ้าสวัสดีจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องช่อน ชาแนลอีกตามเคยเนาะจ้า มื้อนี้ช่องน้องช่อน ชาแนลก็มีแนวทางหวยหุ้นนิเคอิของวันที่ 22 เมษายนก็มีมาให้คือเก่าเนาะจ้าทั้งสองรอบเทิงรอบเช้าแล้วก็รอบบ่ายแต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทาง ช่องน้องช่อน ชาแนลก็มาขอกำลังแรงใจ จากผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจ้า ก็ขอให้ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจ กับช่องน้องช่อน ชาแนล อีกช่องหนึ่งแน่เด้อจ้า ขอบคุณจ้า ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทาง เราก็มาเบิ่งรายงานผลก่อนเนาะจ้าของหุ้นนิเคอิที่เราให้ไป วันที่ 21 เมษายนเนาะว่าผลทั้งสองรอบออกตัวใดก็ไปเบิ่งผลรอบเช้ากันก่อนเนาะจ้ะรอบเช้าก็ให้ไปฟันหาวิ่งรูด6กับ5ผลที่ออกมาบนออก724ล่างออก39จ้ะ สำหรับรอบเช้าเฮาก็บ่เข้าเนาะจ้ะก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างก็บ่ว่ากันเนาะเฮาก็ให้ไปเป็นเพียงแค่แนวทางตัวเลขเท่านั้น ก็เบิ่งผลรอบเช้าไปแล้วก็ไปตามต่อเลยเนาะจ้ะสำหรับผลรอบบ่ายว่าผลออกตัวใดเนาะจ้ะ จ้ะสำหรับรอบบ่ายเฮาก็ให้ไปฟัน3วิ่งรูด4กับ3ผลที่ออกมาบนออก306ล่างออก21จ้ะเฮาก็เข้าบนเนาะจ้ะเนาะเป็นตัวฟันวิ่ง3ก็ออก306เป็นจังได๋แน่เนาะจ้ะสำหรับผู้ที่มาติดตามชมคลิปน้องซ่อน ชาแนลจ้ะได้เอาไปเป็นแนวทางได้หลายได้น้อยกันบ่ก็ดีใจนำเนาะจ้ะก็เข้าบนกันไป ก็เบิ่งรายงานผลกันไปแล้วก็ไปตามต่อเลยจ้ะสำหรับแนวทางหวยหุ้นนิเคอิของวันที่ 22 เมษายนเนาะจ้ะว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จากก็มาตามต่อเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางหวยหุ้นนิเคอิของวันที่ 22 เมษายนเนาะจ้ะเฮาก็มีแนวทางให้ทั้งสองรอบคือเก่าเทิงรอบเช้าแล้วก็รอบบ่ายก็มาเบิ่งแนวทางรอบเช้ากันก่อนเนาะจ้ะไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่น9กับเด่น0ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน9วิ่งรูดก็ให้0กับ9ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะ มาเบิ่งตัวเน้นกันก่อน ตัวเน้นก็ให้92 93 94 95จ้ะ ไปเบิ่งตัวรอง ตัวรองก็ให้02 03 04 05จ้ะไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่งเฮาก็เบิ่งแนวทางรอบเช้าไปแล้วเนาะจ้ะกลับไปตามต่อเลยเนาะสำหรับแนวทางรอบบ่ายว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จากกลับมาตามต่อเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางรอบบ่ายกลับไปเบิ่งตัวเด่นไก่เด่น0กับเด่น1ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน0วิ่งรูดก็ให้1กับ0ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้08 09 00 01จ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้18 19 10 11จ้ะไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะแต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวที่จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เฮาก็เบิ่งแนวทางกันไปแล้วเนาะจ้ะเป็นจั่งใดแน่เนาะจ้ะมื้อนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอน ชาแนลจ้ะเบิ่งแนวทางหวยหุ้นนิเคอิของวันที่ 22 เมษายนกันไปแล้วเนาะจ้ะเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันแล้วมีตัวมักตัวชอบถูกอกถูกใจกันบ่เนาะจ้ะมักชอบตัวใดเฮาก็สามารถเอาไปเสริมเป็นแนวทางได้เพื่อเฮาจะได้เอาไปเล่นเน้นหนักเน้นเบาตรงกับเลขที่เฮาคิดไว้ ท้ายนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอนจ้ะ ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนนะจ้าพบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า